นี่ครับ การทำงานหน้าหิมะตกนะครับช่วงหน้าหนาว วันหยุดกับมากวนหิมะก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยทำงานนะครับ โอ้หนา กวดซ้ำมองพนามเนี่ยแท็กซี่แล้วบ่แล้ว ฮะ ฮะอยากได้เงินกับสู้ๆน้องเอ้ย เอา ดอกยางดีมั้งนะ อืม เย็น ตาหรือยังนะใช่ไหม อืมหนาวไหม
หนาวมากหนาวมาก
บรรยากาศวันนี้โอ้หนาวมากครับที่เกาหลีใต้ครับ มุงบรรยากาศรถไปน้องเออ เย็นเย็นครับมึงจุดจุดทำงาน นี่จุดทำงานเอาไม่อยู่นะครับวันนี้ ลบที่สิบประมาณสิบสี่ครับแต่ว่าบวกล้มไปอีกลบประมาณยี่สิบนะมื้อนี้นะ นี่นะครับการทำงานเกาหลีใต้กลางงานกลางแจ้งนะครับนี่ครับ มาลือข้างล่างนะครับหลังจากเอาลงมา เอาจากข้างบนลงมาครับนี่สลิงเกาะสี่เส้นเลยครับ สลิงเกาะ
อย่ามาเด้อพี่น้องอย่ามาเด้อเกาหลีเนี่ยอย่ามาเด้อ
มันอยู่ในช่วงหน้าหนาวครับพี่น้องเอ้ยลมพร้อม ข้างล่างเป็นน้ำแข็งนะครับนี่ครับนี่เมืองบรรยากาศ น้ำแข็งหมดครับเย็นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้มาเฮ็ด มีเคนใหญ่มายกลงนะครับนี่บรรยากาศการทำงานครับโอ้ออกจากเตาผิงมาได้เลยพี่น้องเอ้ย ปวดมือปวดตีนเด้อพี่น้องเด้อช่วงหน้าหนาวครับติดลบนะครับ ของบ้าบนนทำงานเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัดสิตัดครับนี่ครับข้างล่างเป็นน้ำครับ ลื้อไม่ออกแล้วก็สิตัดแล้วก็สิเอาเคนยกลงนะครับ แบ่งครับแบ่งเป็นสามส่วนครับนี่ครับ สะพานนี่ เสาที่สามนี่คือเสร็จนะครับแล้วก็เอาลงนะพี่น้องนะจากจุดทั้งพูดนะครับย้อนลงมาเนี่ยครับ ย้อนลงมา เสียวมื่อนี้ก็สิ เก็บของครับลื้อถอดน็อตแล้วก็เอาเครนมายกลงครับ นี่สะพาน โอ้เย็นมากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปถามมึงกันนะทั้งพุ่นเป็นจังไดครับ พี่น้องเย็นบ่ บรรยากาศมื้อนี้เป็นจังได ฮะ
ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว
เออ